โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวตัวละครจากโคโลโบสลามนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาทดสอบเบนิมารุเวอร์ชั่นอัปเกรดกันครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมดชั้นสูงกันบ้างเพื่อนๆโดย line up วันนี้นะครับบอกเลยว่าผมเอาทีมรีด damage แบบจัดเต็มมาเลยนะจะมีเป็นโกเทอร์แดงเฟสนะครับน้องมิลิมแล้วก็เบนิมารุนะครับทีม damage แบบนี้ซับด้านหลังแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคามิล่าเขียวนะสำหรับ combo line up นี้ต้องบอกว่าครบเครื่องมากเพื่อนๆเพราะมันมีทั้ง buff debuff แล้วก็โจมตีปิดนะครับโดย buff เนี่ยก็จะเป็นโกเทอร์นะเอามาอัปเกรดการ์ดของมิลิมให้เป็นขั้นที่2นะครับแล้วประเด็นคือหลังจากที่โกเทอร์ใช้การ์ด buff นะครับโกเทอร์เขาจะมีออร่าเสริมพลังแรงอยู่นะเมื่อเราใช้การ์ดขั้น2นะครับจะไม่สนต้านทานคริ 10% แล้วก็เพิ่มอัตราเจาะเกราะให้อีก 30% ด้วยนะความสามารถของเบนิมารุเวอร์ชันอัปเกรดนะครับก็คือเอกลักษณ์ความทรนงอันเด็ดเดี่ยวครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับเบนิมารุจะทำการมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ที่ได้รับให้กับศัตรูทั้งหมดถึง 40% เป็นเวลา1 turn นะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง 20% ต่อจำนวน skill ที่ตนเองใช้ 1 ครั้งนะครับ จะสามารถ stack ได้ทั้งหมด 4 ครั้ง หรือว่าเพิ่มได้สูงสุดถึง 80% นะ และในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อเบนิมารุโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตนเองได้ถึง 30% และยังช่วยเพิ่มอัตราฟื้นฟู 30% ของ damage ที่สร้างด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอทีเด็ดของเบนิมารุเนี่ยมันอยู่ที่ skill ที่2ด้วยเพื่อนๆมังกรฟาดฟันนะครับจะเป็น debuff ที่ช่วยลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูทั้งหมดเริ่มต้นที่ 20% อยู่นานเป็นเวลา2 turn นะครับซึ่ง debuff อันนี้บอกเลยว่าดีมากเพราะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด cri ได้ง่ายขึ้นนะสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาให้เพื่อนๆดูท้ายคลิปเหมือนเดิมนะในส่วนของการ์ด artifact นะครับเซตนี้เนี่ยเป็นเซต damage เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นเซตว่ายน้ำนะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีของทีมได้อีก 9% เลยนะเพราะทีมเราเป็นทีมไม่ระบุทั้งหมดนะครับในส่วนของอาหารที่กินแน่นอนก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับก็พลังต่อสู้ของผมตอนนี้อยู่ที่ 46,885 นะคิดว่าโอกาสเริ่มก่อนเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับ มาเจอทีมมิลิมเหมือนกันนะครับ <laughs> 390,000 เพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ย 400,000 ครับเราได้เปิดก่อนนะ ก็เดี๋ยวผม buff มิลิมนะครับแล้วก็ใช้เบนิมารุแล้วก็ปิดเลยครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะปิดได้หรือเปล่านะ Buff เรียบร้อยนะครับ debuff
邪魔するでないぞ。
มิลิม โอเคครับเดี๋ยว <laughs> damage 1.9 ล้านเพื่อนๆเรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับมาก็รอบนี้ เรามาเจอทีมปีศาจนะครับเราได้เริ่มก่อนนะทีมเทพอสูรดิ เขาจะยอมเลยไหมอัพมิลิมนะครับ debuff แล้วก็มิลิมครับ บอกเลยทีมนี้เนี่ยโอ้โห damage โคตรแรงเพื่อนๆ ทุกตัวเนี่ยคือ boost damage ให้มิลิมหมดเลยนะ
邪魔するでないぞ。
ทรราชคำราม โอเคเรียบร้อยครับ <laughs> damage ขั้นต่ำนี่คือ 1.8 ล้านนะเรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก่อมาครับรอบนี้เราไปเจอทีมเบลเดอร์แล้วนะครับโอ้โหทีมเบลเดอร์ นี่มันทีมเคาน์เตอร์เต็มรูปแบบเลยนะผมเก็บเบลเดอร์ได้ไหม เอ้ยอาจจะเก็บได้นะเหมือนเดิมแล้วกันลองดูครับ คือต้องบอกว่าถ้าเขาใส่เดมิเออร์มาเนี่ยมันอาจจะตีไม่เข้านะแต่เขาไม่มีไงมีแค่ฟิโตเรียนะครับลองดูเลย อยาก test damage เหมือนกัน ได้ไหม <laughs> เดี๋ยว 1.5 ล้านอันนี้ทีมถึกแล้วใช่ไหม โอเคเขาตัด damage ไปได้ประมาณ 400,000 เพื่อนๆก่อไปครับเบนิมารุปิดเกม เรียบร้อย โอเคครับมา เรามาเจอทีมมิลิมสายถึกนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านะ ไปเลยครับ buff มิลิมนะครับเบนิมารุแล้วก็มิลิมครับ โอเค1ใบ2ใบมิลิมปลดโหมดครับมา ทรราชคำราม โอเคเด้ง damage เด้ง เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวมิลิมเขาไม่ตายนะ โอเคอันนี้คือเขาเตรียมเคาน์เตอร์ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูว่าเราเนี่ยจะบางขนาดไหนเพื่อนๆโอเคครับ 200,000 นะ ได้อยู่ทีมผมต้องบอกว่ามันก็ถึกแหละเพราะว่าเราใส่เป็นเซตถึกมานะ โอเคไม่ตายครับมา น่าจะปิดเกมแล้วล่ะแบบนี้ ไปครับ ไปเลยปิดเกม โอเค 1.7 ล้านนะครับเดี่ยวโจมตีเดี่ยว 1.7 ล้าน เรียบร้อย
私の勝ちなのだ。
โอเคมาครับ รอบนี้เรามาเจอทีม มิลิมเบลเดอร์นะ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าเราจะละลายเกาะเขาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมอัพมิลิมนะครับ แล้วก็ลดเกาะ แล้วก็มิลิมครับ เอาจริงมันเคาน์เตอร์นะ เพราะว่าเราเนี่ยลดความสามารถด้านป้องกันเขาถึง 20% เลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเก็บได้หรือเปล่ามิลิม โอเคครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ศัตรูยอมนะครับ ไม่ไหวนะ มาครับ ตาสุดท้ายนะครับ โอเค เราปิดด้วยทีม มิลิม ฟิโตเลีย แล้วก็ซับนอกนะ ไปครับ บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยครบเครื่องกว่าเยอะเพื่อนๆ ไปเลย บ่อยั่น เจอใครก็บ่อยั่น ถ้าค่าพลังเขาไม่เยอะกว่านะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะมาลองจัดทีมแนวอื่นบ้างนะ โอเค เรียบร้อยครับ โหแต่ต้องบอกว่าเขาถึกนะเนี่ย เมื่อกี้คือตายเพราะ damage เด้งนะครับคนนี้ ก่อนหน้านี้นี่คือ <laughs> ตายตั้งแต่ damage ก่อนเด้งเลย ก็ปิดท้ายขอแบบเบิ่มๆหน่อยแล้วกัน debuff ไปครับ เฮ้ย up ก่อน การขั้น3นะมิลิมตีเดียว
楽しいぞ。
สังหารอสูรสวรรค์ เรียบร้อย2 ล้านครับ <laughs> My God
私の勝ちなのだ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP โบสถ์ชั้นสูง มิลิม เบนิมารุวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าเบนิมารุนะครับ หลังจากที่เขาได้รับการอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆ เป็นตัวละคร debuff ที่โคตรตึงเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ปัจจุบันยังสามารถเอามาเล่นได้ดีขนาดนี้นะ ดังนั้นโหมด Chaos เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพื่อนๆ โหดแน่นอนนะครับสำหรับเบนิมารุตัวนี้นะ ก็สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันเดี๋ยวเรามาดูเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้ของแต่ละตัวกันหน่อย ว่าวันนี้เนี่ยผมใช้เซตอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากเบนิมารุนะครับเบนิมารุเนี่ยแน่นอนเราเล่นทีมเปิดก่อนนะครับ ต้องเน้นค่าพลัง ผมก็จะใช้เป็นเซตเลือดป้องกันครับ ส่วนน้องมิลิมนะครับจะเป็นตัว damage นะ ผมก็จะใส่เป็นโจมตี crit damage ครับ เอาจริงเพื่อนๆเห็นค่าพลังเท่านี้เนี่ยมันยังสูงกว่านี้ได้อีกนะ พอมิลิมเนี่ยเป็นเซตโจมตี cri นะครับ แล้วจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยคือมันล้นไปมากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่ค่าพลังน้อยนะครับแล้วอยากจะเพิ่มค่าพลังก็อาจจะเปลี่ยนจากโจมตีไปเป็นเซตเลือดเพื่อช่วยเพิ่มค่าพลังก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับอัศวินเพเนจรโกเทอร์แน่นอนจะเป็นเซตเลือดป้องกันเช่นเดียวกัน เพื่อเอาค่าพลังนะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาก ถ้าชอบยังไง อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。